สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กับครูนะคะ ในหน่วยของคนไทยรักเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆมาฉีดปะในหัวข้อเรื่องสัญลักษณ์ธงอาเซียนค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมกระดาษสีค่ะ สีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง กาวค่ะ กาวครูก็จะแนะนำเป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะทากระดาษและก็ติดได้เนียนกว่าค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ หยิบกระดาษสีค่ะ แล้วก็มาฉีดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ หยิบกาวนะคะ แล้วก็มาทาที่ใบงาน ทาไปทั่วๆเลยนะคะ ทากาวเสร็จแล้วหยิบกระดาษสีค่ะ แล้วก็มาแปะที่ใบงานค่ะ แปะไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของเด็กๆด้วยนะคะ